กลับมากับ ZAAB Today นะคะ ปัจจุบันนี้นะคะ องค์กรชั้นนำหลาย ๆ ที่เลยใส่ใจในเรื่องของการพัฒนาบุคลิกภาพมากเลยค่ะคุณผู้ชม โดยเฉพาะในเรื่องของความคิด เพราะว่าจะทำให้บุคลากรเนี่ยทำงานมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น วันนี้เรามาพูดคุยถึงเรื่องนี้ดีกว่านะคะ มีแขกรับเชิญถึง สอง ท่านด้วยกันค่ะ ท่านแรกนะคะ อาจารย์รัศมีธัญธร ซี อี โอ บริษัทศูนย์ความคิดสร้างสรรค์จำกัดค่ะ และอีกหนึ่งท่านนะคะ คุณดวงตาสมิทสุวรรณ partner บริษัทศูนย์ความคิดสร้างสรรค์จำกัดค่ะ สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดี
หลักสูตรนี้
ะ
น่าสนใจ
เราเรียกว่า Creativity Center เหรอฮะ
ไม่เป็นถ้าเป็นสถาบันเรียก Creativity
อ๋อ นี่
อ๋
Center
คือชื่อสถาบัน
ใช
อ
่
ค่ะ
เป็นภาษาไทยว่าศูนย์ความคิดสร้างสรรค์
อ่
อ๋อเกิดขึ้
ใช
า
นได้ยังไงล่ะคะ
่
เกิดมานานหรือยัง
ก็ยี่สิบกว่าปีค่ะ
ครับ
ว้าว
ตั้งใจว่าจะโฟกัสเรื่องของการฝึกคนของบ้านเรานี่แหละ ฝึกเรื่องเรื่องของความคิด
ค่ะ
thinking โดยตรง
อันนี้สำคัญมากเลยนะ
ใช่ใช่
อืม
เพราะว่าเขาบอกว่าทักษะที่จะทำให้คนประสบความสำเร็จอะ
ครับ
มีสามทักษะที่เป็นยอดสุดเลย ทักษะด้านความรู้การคิดกับอัธยาศัยไมตรีที่มีต่อคนรอบข้าง
ค่ะ
อืม
แล้วศูนย์ความคิดสร้างสรรค์ของครูเอสไปโฟกัสที่เรื่องของการคิด เพราะว่าคนเราก็อยากประสบความสำเร็จกันทุกคน
ครับ
แล้วก็ก็อยากมีความสุขด้วย
ค่ะ
ทีนี้ประสบความสำเร็จด้วยมีความสุขด้วยเนี่ย
อืม
ตัวการคิดเป็นตัวแกนหลักที่ช่วยได้ดีมาก
ค่ะ
คือหลักๆเลยถ้าหากว่าเรารู้จักคิดบวกถูกไหมฮะชีวิตมันก็จะดำเนินไปในทางที่ดี
ใช่ใช่ ใช่
นะฮะ แต่ว่าหลายๆคนเนี่ยก็จะวนแบบอยู่แบบในเรื่องที่แบบมันไม่ดีมันไม่ดีมันไม่ดี
ใช
ถ้าหาก่ว่ามาศึกษาเพิ่มเติมหน่อยมันจะได้แบบว่ามองในทางที่ดีบ้าง
ใช่ค่ะ
ครับ
อืม
เวลาเวลาคนที่เขาได้มาเรียนอันเนี้ยเราก็จะสอนเขาว่ามันมันมีที่มายังไงเนี่ยไอ้คิดบวกคิดลบ
อืม
พอทุกคนรู้ว่าที่มาไงอ๋อมันเป็นอย่างนี้เองเหรอ แล้วก็เดี๋ยวเราจะทำบวกนะ เราจะเก็บบวกไว้
ครับ
ลบเนี่ยเราควรจะ delete ออกซะ เพราะว่ามันเป็นตัวบั่นทอนใจเรามากเลย
อืม อ่าใช่ใช่ใช่
แล้วไฟมันก็มอดลงไป แต่จริง ๆ มีความรู้มาก
ค่ะ
แต่ไม่ค่อยมีไฟไม่ค่อยมีแรง เพราะฉะนั้นเราก็จัดเป็นหลักสูตรขึ้นมาว่าเป็นหลักสูตรที่เราเรียก Creative บวก Positive สมาร์ทกันเป็น Creative
อ
อ๋อื
ม เก๋มากเลย
อ๋อ
ทำสมาร์ทกันใน
เก๋ดีครับ
ใช่ในดิกยังไม่มีนะคะ
เออเราบัญญัติเลยดีกว่า
เออคิดขึ้นมา
ใช
บัญญัติเอง
่
เห็นบอ
เออ
ใช่
กว่ามีห้าหลักสูตรด้วยกัน อันนี้ได้เรียนอะไรบ้างอะคะ
ตัวตัวหลักสูตรเนี่ย
ครับ
หลักสูตรนี้เป็นหลักสูตร basic ที่เรียนเรียนบวกด้วยและเรียนครีเอทีฟด้วยทำไมมันต้องเอามารวมกันบวกเนี่ยมันทำให้เรามีแรงมีพลังแล้วครีเอทีฟมันทำให้เราคิดออก
ค่ะ
ครับ
แปลว่าเราเนี่ยทั้งเนื้อทั้งตัวมีไฟมีพลัง
อืม
แล้วก็มีเครื่องมือด้วยที่ทำให้เราทะลุทะลวงฝ่าด่าน แก้ปัญหาอะไรได้อันนั้นเป็น
ครับ
creative thinking
ครับขออนุญาตนะครับลองแบ่งเป็นข้อๆได้ไหมฮะมี
ค่ะ
Six Thinking Hat นี่คืออะไร
ใช่ พออันนั้นอันนั้นเป็นพอเราใจเราบวกอะไรได้เรียบร้อยแล้ว เราก็มีพื้นฐานการคิดสร้างสรรค์เล็กๆน้อย
ครับ
หลังจากนั้นปุ๊บเนี่ย ถ้าเราจะยกระดับความสามารถของเราเพิ่มขึ้นไปอีกว่าเออเนี่ยอย่างอย่างโดยเฉพาะยิ่งคนที่เขารับมีภาระเยอะๆผู้บริหารเนี่ย มีคนที่จะต้องจะต้อง รอเนี่ยต้องทำไงครับต้องทำไงครับถ้าเราผู้บริหารทั้งหลายหรือทีมงานที่ต้องใช้ความคิดเยอะๆเนี่ยเขามา train Six Thinking Hat มันเป็น เป็นระบบอะ
ครับ
เป็นระบบคิดอย่างบ้านเราหรือว่าเราสร้างตึกมันก็ต้องมันมีระบบน้ำระบบไฟใช่ไหมระบบอินเทอร์เน็ตอันเนี้ยเขาบอกคนก็น่าจะมีระบบคิดด้วย
อืม อ๋อ
ถ้าเป็นระบบคิดเดียวกันใช้ในที่ออฟฟิศเดียวกันมันก็จะทำให้ลดระยะเวลาของการการตอบไอ้หา
ครับ
solution อะไรสักนิดหนึ่งก็ยังดี
จัดสรรระบบความคิดให้เป็น
ใช่เรียงเรียงมันเป็นมันเป็นเหมือน system อ่ะมันเรียงว่าเวลาคิดส่วนใหญ่เราคิดทุกอย่างในเวลาเดียวกันแล้วเราก็เถียงกันเธอเห็นด้านนั้นฉันเห็นด้านนี้แต่เขาบอกว่าเอาแบบนี้สิคิดทีละด้านทีละด้านทีละด้านเป็นเป็นหกด้าน
ครับ อืมอืมอืม
อืม
เออเอาสำคัญนะสำคัญนะ
ใช่ไป
ค่ะ
บางทีไปคิดรวมกันน่ะมันหาทางออกไม่ได้นะ
ตกลงตกลงไม่ต้องเถียงกันเลยเพราะว่าคิดทีละด้าน
เออ
แล้วก็เวลาประชุมก็จะสั้นลง แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อ
อ๋อมีแต่มีแต่เนื้อไม่ต้องมีน้ำเยอะใช่ไหมคะ
ื ม เออ
ใช่
นะฮะอันนี้เป็นตัวอย่างเนาะ
เอาหลักสำคัญ ค่ะ
ขออีกสักอันหนึงนะอ่า six value middles นี่คืออะไรฮะ
Six Value Medals เนี่ย
ฮะ
คือว่าเวลาเวลา เวลาคนจะตัดสินใจอะไรเนี่ย
ฮะ
บางครั้งก็เอ๊ะมันจะใช้อะไรดีบางคนก็ใช้อารมณ์บางคนจะใช้อะไรแต่ดรเอ็ดเวิร์ด เดโบโนซึ่งเป็นเจ้าของ ปรมาจารย์ทางด้าน
ครับ
ความคิดสร้างสรรค์เนี่ยเจ้าของหลักสูตร
ค่ะ
Six Thinking Hat Six Value Medal เนี่ยท่านบอกว่ามันน่าจะมีนะตัวที่ช่วยให้เรา โดยเฉพาะผู้บริหารนะต้องไตร่ตรองเช่นลูกน้องขออนุมัติเนี่ย จะอนุมัติไหม แล้วแล้วจะอะไรดีส่วนใหญ่ก็เอออารมณ์ตอนนั้นหรืออะไรตอนนี้แต่ท่านบอกว่าต้องคิดสิกไอ้สิกหกอย่าง
ครับ
คิดแบบนี้แบบนี้แบบนี้แล้วก็ ตัวตัว เราก็ให้คะแนนพอให้คะแนนหกอย่างมันก็จะบอกได้ว่าตกลงตัดสินยังไง
โอ้
อืม
ไม่ใช่ด้วยอารมณ์
คิดละเอียดอย่างถี่ถ้วนอ่า
ใช่ไม่ไม่ใช่อารมณ์ไม่งั้นก็ เอาเอาเงี้ยไม่เอาไม่เอา แล้วลูกน้องบอกว่าทำไมไม่เอาไม่รู้
เออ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 
อ๋อ มันต้องมีเหตุและผล
เฮ้ยเออผมชอบอันนี้ผมชอบ
อันนี้มันจะอันนี้มันจะมีตัวตัวบอกได้เลยว่าทำไมอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ค่ะ
บางครั้งก็ถูกใจคนถูกใจคนมากมายแต่มันไม่เกิดประโยชน์ต่อองค์กรอ่ะองค์กรมันต้อง
ค่ะ
เออ
คะแนนเยอะกว่าอะไรเงี้ยบางคนบอกโอ้ไม่ได้โอ้ยเนี่ยภาพลักษณ์จะดีมาก
อ๋อ
ครับครับ
คนจะพูดดีมาก
เออ
แต่ปลายทางและผลของการทำเนี้ยองค์กรองค์กรได้อะไรโอ้องค์กรไม่ได้อะไร
เอาง่ายๆคือยกตัวอย่างสมมุติว่าถ้าเกิดจะคิดว่าอยากให้มันดีอย่าจบแค่ดี
อันนี้ไม่ได้
ดีดีมาก
ดีกับใครด้วย
ดีที่สุด ดีเหลือเกิน คือมันต้องเป็นเป็นลำดับไปเลย
ใช่ และดีกับใคร
ค่ะ
เอ
ด้วย
อ๋อ
ดีดีกับใครหกอย่างหกด้าน
อ เฮ้ย ดี ดี ดี
ค่ะ
ดีกับคนทำดีกับ
ดีมาก ครับ
กับภาพลักษณ์ดีกับองค์กรดีกับผู้คนที่เขามาติดต่อกับเราดีกับสังคม
อ
อ๋
สิ่งแวดล้อมอื
ม
อ
ย่างไรอะไรอย่างเงี้ย
อย่างงี้ใครที่เหมาะที่จะเรียนเริ่มต้นได้ตั้งแต่อายุเท่าไรอะคะ
อันนี้
คือคือจริง ๆ แล้วหลักสูตร
นี่คนเรียนจริง
ครับ
Creative เนี่ย
ค่ะ
กับทุกคนทุกเพศทุกวัยเด็กน้อยยังได้เลยค่ะ
อืม อาชีพอะไรก็ได้ ระดับไหนก็ได้
ได้ ได้ค่ะได้
ค่ะ
ตั้งแต่พนักงานถึงผู้บริหารเลย
ได้หมด ได้หมดค่ะ
อ๋อ
อืม
Creative จะเป็นหลักสูตรที่ทำให้เรารู้จักตัวเอง
ครับ
ค่ะ
รู้ว่าเราควรจะไม่ทำอะไร แล้วเรามีข้อดีอะไรที่เราควรจะดึงออกมาใช้
ครับ
เราจะทำยังไงให้องค์กรของเรามีบรรยากาศสร้างสรรค์
อืม
อยู่ด้วยกันและมีความสุข
ค่ะ
นะคะไม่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 มีปัญหาในการทำงานร่วมกัน
ครับ
องค์กรยิ่งใหญ่เคยเคยเจอไหมคะว่าจะไปพูดกับฝ่ายนั้นก็มีปัญหาไปพูดกับฝ่ายนี้ก็มีปัญหาถูกไหมคะ
อ๋อจริงจริง จริงครับ
ค่ะ
อันนี้ไอ้อย่างเนี้ยมันทำให้ปลายทางอ่ะผลลัพธ์ไม่สำเร็จ
องค์กรก็เดินช้าด้วย
อืม
อย่างงี้
ใช่ Creative จะมาช่วยตรงนี้ค่ะ
ครับ
ที่จะทำให้ทุกคนมองไปในทางเดียวกันว่า ถ้าเรามองเป็นบวกปลายทางเราต้องการผลลัพธ์อย่างเงี้ยเราจะ support กันยังไง
เอ
ค่ะ
เพราะใจมันเปิดเนาะ
อ
ใช่ค่ะใช่คือ
อืม
อืม
Creative จะเป็นหลักสูตรที่ทำให้ทุกคนเปิดใจตัวเองที่จะปรับ mindset ได้ แ
ค่ะ
รู้จักฟังคนอื่น
ละมัน ใช่ใช่เลยค่ะ
รู้จักมองภาพกว้าง
ใช่เลยค่ะรู้จัก
ครับ
อ๋อ
ฟังอันนี้เป็น keyword เลยค่ะ
อืม
ต้องรู้จักฟังแล้วมันจะเข้าใจ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
นะคะ Six Thinking เนี่ยเป็นตัวที่ทำให้องค์กรมีประสิทธิภาพขึ้น อันนี้
ค่ะ
อืม
ยืนยันเพราะว่าลองใช้เองดิฉันเป็นผู้
ครับ
อืม
บริหารองค์กรใหญ่มาก่อนที่ที่จะมาร่วมงานกับทางศูนย์ความคิดสร้างสรรค์ สิ่งที่องค์กรใหญ่ทุกคนเจอผู้บริหารเจอคือประชุมมันทั้งวัน
อืม
อืม
ผลลัพธ์ไม่ค่อยได้
ค่ะ
ทะเลาะกันในที่ประชุม
อืม
มีปัญหาข้อขัดแย้ง
ครับ
ประชุมแล้วไม่ได้ข้อสรุป
อื
อืม
ม
Six Hat ช่วยได้ เพราะ
ค่ะ
อืม
ว่าทุกคนจะถูกมีกติกาว่าทุกคนต้องแสดงความเห็น
ครับ
นั่นมันส่งเสริมบรรยากาศประชาธิปไตยมากค่ะ
ค่ะ
ทุกคนได้แสดงความเห็นแล้วมีสิทธิ์ที่จะบอกว่าชอบอันนี้เพราะอะไรไม่ชอบเพราะอะไร ทุกคน
ค่ะ
อืม
สามารถแสดงความเห็นของตัวเองได้หมด แล้วมันช่วยลดระยะเวลาได้มากจริง
ครับ
ๆ ค่ะ
จะเห็นประสิทธิภาพจริง ๆเลยแสดงว่านี่เหมาะกับองค์กรกับหน่วยงานมาก
จริงค่ะ
ๆ เลย แต่เห็นว่าปัจจุบันนี้มีอีกหนึ่งรูปแบบก็คือ one on one
ใช่ใช่อันนี้อันนี้เป็นเอ่อเราเป็น
ใช่ใช่
service ใหม่
ค่ะ
ครับ
ที่ทาง พี เอส รัศมีทำค่ะ
ค่ะ
เวลาเวลาองค์กรเขาจัดให้กับเขาเรียก in-house seminar ให้กับคนในกลุ่มเขาแล้วอะแล้วหลายคนก็อยากผู้บริหารมองการไกลมากเลย
ครับ
อยากให้ให้ได้ เจอกันตัวต่อตัวของแต่ละ
ครับ
อืม
คนแต่ละคน โดยจะได้จะได้เห็นว่าเขาก้าวหน้าขึ้นไปยังไง
ค่ะ
แล้วบางเรื่องคนไม่กล้าพูดในกลุ่มใหญ่ แต่เขาจะพูดกับวิทยากร
อ
แล้วมันก็เป็นโกรขึ้นไป
ืมผม ครับ คือผมว่าตอนนี้หลาย ๆ คนนะฟังแล้วเริ่มพอจะเข้าใจ
ค่ะ
ว่าคือเวลาเราทำงานอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันรู้จักเปิดใจ
อืม
แล้วก็มองภาพกว้าง แต่ของแบบนี้บางทีมันฝึกด้วยตัวเองไม่ได้
ใช
อืม
มันต้องไป
่
ใช่
ศึกษาเรียนรู้นิดนึง มี
ค่ะ
ใช่
หลักสูตรอะไรสอนไหมครับ
นิดเดียว
เห็นว่ามีข่าวดีจะจัดงานขึ้นใช่
ใช่
ครับ
ไหมคะบอกรายละเอียด
ใช่ต้อง
จริงๆพรุ่งนี้ค่ะยี่สิบ
หน่อยค่ะ ค่ะ
ครับ
สองยี่สิบสาม เนี่ยเรามี Creative นะคะจัดขึ้นที่โรงแรม
ฮะ
Swiss
สวิสโฮเทล
สวิสโฮเท
Hotel
ครับ
รัชดา
ลนะคะ ก็สำหรับผู้ที่ดูรายการนี้อยู่เนี่ยเรายังพอมีที่นั่งว่างที่จะให้ได้ในในโปรโมชั่นพิเศษด้วย
นะครับ
ค่ะ
ครับ
นะคะ ก็คือในอัตรา หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทต่อคน
ค่ะ
สองวันนะคะ หลักสูตร
ค่ะ
ครับ
สองวัน ก็อันนี้ถ้าท่านใดสะดวกก็เรียนเชิญติดต่อเข้ามาได้ตามเบอร์โทรศัพท์ที่ให้ไว้หน้าจอ
ครับ อันนี้คือราคาพิเศษนะฮะ
อาชกุ
เพราะราคา
ค่ะ
ค่ะ
เต็มจริงคือ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท
ใช่
ถูกต้อง
ใช่ไหม
ใช่
เฉพาะแฟนรายการ
ก็คืออยู่อยู่ตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึง สี่โมงครึ่งเลย
ใช่
ใช่ มีบุฟเฟ่ต์กลางวันเพียบ
ใช่
อิ่มหนำสำราญ
อืม
ค่ะ
ก็เหมือนแบบเข้าเข้ามาพูดคุยกันเป็นรอบๆไป
เบรกสองเบรก
แต่ว่ารับรองว่าได้ความรู้แน่ๆ
ค่ะ แล้วก็สนุกสนานไม่มีเบื่อค่ะ
ใช่ครับ
อ่า
ว้าวสำคัญมาก ๆเลยชมพู่ย้ำเบอร์โทรให้นะคะ ติดต่อด่วนเลยนะ ศูนย์ เก้า สอง สี่ ศูนย์ สี่ หก สี่ หก ห้า นะคะ หรือว่า ศูนย์ สอง เก้า ห้า สาม เก้า เก้า ศูนย์ ห้า หรือว่าทาง ไลน์ ไอ ดี ก็ได้นะคะ Creativity Center ค่ะ หรือว่าถ่ายรูปหน้าจอไว้ก่อนตอนนี้นะคะ เพราะว่าที่นั่งเหลือน้อยเหลือเกิน ขอบคุณมาก ๆสำหรับความรู้ดี ๆ ในวันนี้นะคะ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณ
ขอบคุณนะ
ขอบคุณมาก
มาก
คะ
ขอบคุณ
ครับ
ค่ะ
ค่
ขอบคุณค่
ขอบคุณมาก
ตัวอย่างของค
ะ
ะ
นคิดบวกสองท่าน
โอ้ขอบคุณครับ
โอ้ขอบพระคุณค่ะนะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ